จำความได้ก็น่าจะประมาณ
อันนี้วัดนางพญา
2500
ท่านผู้ชม
2504 การสร้างวัด
นางพญาข้าง วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชข้างวัดใหญ่เรา นะครับวันนี้
ซึ่งเป็นสถานที่เก่าและก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่วัดสมเด็จนางพญาเรือนแก้วและพระสังกัจจายที่อยู่อุโบสถกันนะครับชีวิตจะได้ดีมีความสุขมีโชคมีลาภกันครับผมเอาละครับช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้ามาเที่ยวกันต่อจ้า
พาท่านเข้ามาชม พ่อท่าน ครับนี่ก็คือเครื่องเคียงวันพร้อมวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเริ่มงาน สมโภชหลวงพ่อพระพุทธชินราช
เป็นที่บรรจุพระอัฐิของพระวิสุทธิกษัตริย์
มีการสันนิษฐานอย่างนั้นก็คือองค์นี้ไม่ใช่อยู่ๆพร้อมหน้าพร้อมตาของครอบครัวเลยท่านก็เลยมาสร้างประภาหลังนี้ให้พระองค์ได้อยู่ร่วมกันกับเรา
นี่ครับ พาท่านเข้ามาดู
สนับสนุนโดย V1 หลอดไฟ LED
ที่ว่า
ไม่เริ่ม
ใหญ่ลักษณะ
ก็ฝากท่านผู้ชมที่ดูช่อง YouTube มาบูชาที่วัดนางพญา
น่าจะเป็นรอง
ก็อยู่ติดกับวัดใหญ่หรือว่า
นะท่านผู้ชมมาดู
อยู่ติดกับวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช
ที่ทางวัดเก็บไว้มาดูประวัติศาสตร์นะครับไม่มีชื่อใช่ไหมไม่มีชื่อเลย
นี่ครับ มีวัตถุมงคลเยอะ
เอาละครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปจุดไหนกันต่อ
มีกรอบทองมีพระสมเด็จมีพระนางพญาหลายๆพิมพ์อันนี้
เราก็จะ พาไปที่พระพาพระนเรศวร เที่ยวเพลินเดินเพลินได้ความรู้เพลินแถมสวยงามจริงๆครับกับวัดนางพญาแห่งนี้
เป็นวัดต้นกำเนิดพระนางพญาของพิษณุโลกเราเนาะใช่ครับ ให้พระอาจารย์เขา ให้ข้อมูลอยู่
ยังไม่หมดนะครับยังมี
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
สถานที่ที่สำคัญไม่แพ้กันไปกันที่ยิ่งใหญ่เขาจึงได้มีศรัทธามาสร้างหลังนี้ขึ้นมาใหม่ถวายให้กับพระมหาธรรมาราชา พระ
ภายวิหาร หลวงพ่อ สมเด็จพระ นางพญาเรือนแก้ว เราได้พาท่านผู้ชม เข้ามาชมด้านในนี่เลยครับ กราบนมัสการ บารมีชม บารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของนางพญาเรือนแก้ว เชื่อพระประธานในโบสถ์ หลังนี้ครับ พระพุทธรูป มี หลายปางนะครับ วัดนางพญา ติดกับวัด หลวงพ่อพระพุทธชินราชหรือว่าวัดใหญ่ นะมะนะ มะนะ คาถาบูชา สมเด็จพระนางพญา องค์ใหญ่ ที่เรายืนอยู่ด้านหน้านี่ครับ องค์ใหญ่คือองค์นี้ ที่วัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกติดกับวัดใหญ่หรือว่าวัดหลวงพ่อพระพุทธชินราช นางพญาวัดราชบูรณะ นี่ครับ วัดราชบูรณะ พระนางพญา